ขอแสดงความยินดีนะคะกับ สิบเอ็ด ทีมนะคะที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะสำหรับทีมที่พลาดไปก็อย่าเพิ่งท้อนะคะโอกาสหน้าเนี่ยยังมีทีมที่ได้ทั้ง สิบเอ็ด ทีมนะคะต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เพียงพูดอย่างเดียวละในช่วงหนึ่งเดือนนะคะจะต้องลงไปทำให้เกิดผลที่เป็นไปได้นะคะคุ้มค่าแล้วก็ยั่งยืนจริงนะคะแล้วก็จะมีพี่ๆนะคะลงไปนะคะเพื่อที่จะไปถ่ายทำแล้วก็ไปช่วยน้องทุกๆการกระทำจะมีปัญหามีอุปสรรคตลอดนะคะแต่เรายังมีพี่ๆเรามีที่ปรึกษานะคะแล้วก็เครือข่ายทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในชุมชนของน้องนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะทำงานให้เต็มที่ค่ะ
สำหรับผมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง สิบเอ็ด ทีมนะครับ ที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับ จาก สองร้อยเจ็ด ทีมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมที่ยังไม่เข้าเป้าหมายนะครับ อาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ขอให้นำคอมเมนต์ของคณะกรรมการแต่ละท่านนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ยังไงซะเราก็เป็นครอบครัวจิตสำนึกรักเมืองไทยอยู่แล้วครับ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ น้องๆก็ขอให้ทั้งที่ได้รับการคัดเลือก แล้วก็ที่ไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับ ก็ขอให้ตั้งมั่นในการทำความดีนะครับ เพื่อตอบแทนประเทศของเราครอบครัวชุมชนนะครับ ทั้งหมดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ก็เช่นกันนะคะ ยินดีด้วยกับ สิบเอ็ด ทีมสำหรับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าทีมนะคะ ก็อย่าถอดใจท่านจะได้ความรู้จากการทำจริง ลงไปทำหรืองานหลายอย่างอาจจะมีทุนไม่มากก็ทำได้นะคะ แล้วก็จะพบว่าเราได้รู้วิธีแก้ปัญหาจากเล็กๆน้อยๆเราจะนำไปสู่การแก้ปัญหาใหญ่ๆได้นะคะ และไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้ ก็ขอให้ทุกคนเอา จิตสำนึกรักเมืองไทยที่เราได้ทำเนี่ยมาร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่เข้มแข็งนะคะ และยั่งยืนต่อไป นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะในปีนี้จิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบห้า มีน้องๆเยาวชนส่งทีมเข้า รับการคัดเลือกเนี่ยทั้งหมด สองร้อยเจ็ด ทีมพวกเราทำงานกันนะคะเพื่อที่จะพยายามเฟ้นหานะคะ ทีมของน้องๆที่สามารถที่จะนำไป ดำเนินการนะคะได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ สิบเอ็ด ทีมดังนี้ ทีมที่หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง โครงการเยาวชนรุ่นใหม่มีใจจิตอาสานำพาความรู้ก้าวสู่ยุคดิจิทัล ชื่อทีมเสือป่านิวเจน ทีมที่สอง เอ ศูนย์สองสาม ชื่อโครงการ โฮปให้พลังใจตนเองเพื่อเปลี่ยนแปลงตนเอง ชื่อทีม Kids Hope ทีมที่สาม เอ ศูนย์หกสาม ชื่อโครงการ นกเงือกฮาลา บาลาและความหวัง ชื่อทีม ดี เอส Avenger Hall Bill ทีมที่สี่ค่ะ เอ ศูนย์หกเก้า ชื่อโครงการ เลอโคสู่เลอค่า ผลิตภัณฑ์จากเศษไม้ ชื่อทีม Poly Commercial
ทีมที่ห้า เอ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง โครงการปลุกพลังเด็กหนองสีจันทร์เท่าทันภัยยาเสพติด ทีมกลุ่มเด็กหน้าเขา ทีมที่หก เอ ศูนย์แปดศูนย์ โครงการเสริมสร้างวัคซีน รู้เท่าทันต่อต้านปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทีม เอส เค พี The Next Gen ทีมที่เจ็ด เอ ศูนย์แปดแปด โครงการอิฐพระธรรม ทีมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทีมที่แปด เอ หนึ่งห้าเก้า โครงการ Recycle Thai Music for You ดนตรีไทย รีไซเคิลเพื่อคุณ ทีมโรงเรียนสิงห์บุรี
และสามทีมสุดท้ายที่จะได้รับทุนการศึกษาไปปฏิบัติกิจกรรมในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบห้า มีดังต่อไปนี้นะคะ ทีม เอ หนึ่งเจ็ดสอง นักศิษย์ถิ่นหัวไซเทิดไทยองค์ราชัน ทีมหัวไซบำรุงราษฎร์ทีมที่สิบ คือหมายเลข เอ หนึ่งเจ็ดเก้า ค่ะทองหลางน้ำพืชผู้ให้เกษตรกรไทยสู่ความยั่งยืน ทีมเกษตรจอมพล และทีมที่ สิบเอ็ด คือชื่อโครงการ บี ซี ซี Model Version ทู Eco Project ชื่อทีมจระเข้น้อยเล็กกูล ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สิบเอ็ด ทีมจากทั้งหมด สองร้อยเจ็ด ทีม ที่ส่งโครงการเข้ามาในปีที่ สิบห้า นี้ ถือว่าเป็นจำนวนผู้เขียนโครงการส่งเข้ามาที่จะทำความดีทำเรื่องที่ดีๆ จากเรื่องเล็กๆไปสู่เรื่องใหญ่ๆสำหรับความที่มีจิตสำนึกที่ดีในการรักเมืองไทยในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่ากรรมการทุกท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและก็หนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าหลายๆทีมก็มีโครงการที่น่าสนใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถึงท่านไม่ได้ในปีนี้ต้องเรียนท่านอาจารย์ที่ปรึกษา ท่านผู้ปกครอง น้องๆเด็กๆทุกคนให้ลองกลับไปดูแล้วก็ลองฟังว่ากรรมการให้คำแนะนำอะไรไปเพื่อที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นหลายๆทีมที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะก็เคยส่งมาแล้วเคยผิดหวังมาแล้วเคยสมหวังมาแล้วแล้วก็เขาก็ทำให้ ทีมของเขาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงขึ้น มีความคุ้มค่ายิ่งขึ้นมีความตั้งใจมากขึ้นและที่สำคัญเขาเข้าใจในเรื่องของ แต่ละมุมมองของความยั่งยืนที่เราได้ร่วมมือ และเป็นสมาชิกของสหประชาชาติประกาศไว้ทั้ง สิบเจ็ด ข้อนะคะไม่จำเป็นต้องยิงทุกข้อนะคะขอให้เด่นชัดนะคะแล้วก็ขอให้ทำกิจกรรมด้วยด้วยใจรักด้วยความสนุกสนานด้วยความรู้และสิ่งเหล่านี้จะส่งเสริมให้ เยาวชนทุกท่านเนี่ย มีบุคลิกภาพ ที่โดดเด่นอยู่ในระดับสากลนะคะแล้วก็จะเป็นผู้นำที่โดดเด่นในอนาคต พวกเรา กรรมการมีความภูมิใจและดีใจมากที่ได้ เห็นสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเล็ก แค่ไหนในใจเราเป็นเรื่องใหญ่ๆเสมอถ้าทำจากเยาวชนไทยขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็ทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้นะคะทุกคนด้วยกัน ทั่วหน้านะคะขอบคุณค่ะ
จิตสำนึก
จิตสำนึกรัก
จิตสำนึก
รักเมือง
เมือง
รักเมืองไทย
ไทยปี
ไทยปี
ปีที่สิบ
ที่สิบ
ที่สิบ
ห้า
ห้า
ห้า